ครับสวัสดีครับผม เสาร์นี้พามาเบิ่งบรรยากาศอ่าแปลงหญ้าแพงโกลาของเขาเนาะครับ หม่องเขาปล่อยงัวไว้นะครับ ก็ ภารกิจตอนเช้าก็มีเปิดน้ำไว้ให้งัวนะครับสองบ่อนะครับ เป็นน้ำประปาหมู่บ้านเนาะครับ เพราะว่ามันติดกับอ่าหมู่บ้านนะครับติดกับถนนนะครับฝั่งนั้นเป็นถนนเนาะ ช่วงเช้านะครับ พามาเบิ่งแปลงหญ้าแพงโกลาของเขาเนาะ ถือว่าได้มาท้ายโดนเติบแล้วนะครับเนี่ย ช่วงนี้ฝนกะ บ่ตกนะครับ บ่ค่อยตกนะครับฝน แต่ว่าปีนี้ก็บ่ค่อยได้ ใส่ปุ๋ย อ่าบ่ได้บำรุงปานใดนะครับบ่ได้บำรุงหญ้าบ่ได้บำรุงน้ำบำรุงปุ๋ยปานใดนะครับปีนี้ก็ปล่อยตามแบบ ถือว่าเป็นธรรมธรรมชาติเติบนะครับปีนี้ ว่าเขาบ่ได้อ่าเขาเอิ้นอิหยังบ่ค่อยมีเวลาปานใดเนาะครับ ก็เลยปรับเปลี่ยนรูปแบบการเฮ็ด เบิ่ง ถือว่าคันมีเวลาก็สิมาสูบน้ำใส่ปุ๋ยคือเก่านะครับแต่ว่ามันบ่ค่อยมีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือปุ๋ยก็แพงนะครับสอบละเป็นพันกว่าบาทแล้วเนาะครับแพง ยูเรียก็พันสี่พันห้าแล้วครับมีแนวโน้มว่าสิขึ้นสูงอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นอ่าที่ผมล้อมไว้นะครับนี่เสาไม้จิกเนาะครับนี่สูงสองเมตร หนาสามนิ้วมั้งครับนี่เสาละร้อยนะครับ เสาไม้จิกนะครับแถวบ้านผม นี่นะครับต้นอ่า บักเขียบ หรือว่าน้อยหนานะครับนี่ ปลูกไงเราได้ครับเริ่มเป็นหน่วยแล้วครับนี่ ผู้ใดมีหัวมีห้าวเอาไปปลูกไว้ด้วยครับสำหรับผู้เลี้ยงงัวนะครับนี่ ดีนะครับเป็นอย่างคือว่าดีดีครับงัวมันบ่กินเนาะครับปลูกให้เป็นหัว น้ำแถวหัวน้ำทิ้วหัวก็ได้นะครับนี่ บรรยากาศตอนเช้านะครับ ดีอยู่ครับผมว่าดีเลยครับนี่ ผมซื้อมาตอนนั้นอ่าต้นละสิบบาทนะครับจากตลาดนัดนะครับ อันนี้ก็กองฟางนะครับปีนี้เขาได้ฟางหน่อยนะครับเพราะว่าเขาบ่ได้ใส่เครื่องม้วนนะครับเพราะว่าเครื่องม้วนเขาพังนะครับ เอาไปซ่อมแล้วซ่อมมาว่าทันม้วนนะครับ ซ่อมมากับเบิดก้อนแล้วเอ่อ เฟี้ยงกับเบิดก้อนแล้วอันนี้ก็คืออ่าขนเอานะครับแก้เอา ใส่รถ แก้เอานะครับ ถือว่าปีนี้ได้หน่อยนะครับ ปีกายนี่กินเหลือนะครับปีกายม้วนไว้อ่าสองร้อยก็ก้อนกับสามร้อยก็กินเหลือนะครับ แต่ว่าปีหน้าก็ใส่ได้คือเก่าแล้วครับปกติแล้วครับอ่าเครื่องม้วนฟางเฮา แค่ตอนนั้นเฮาซ่อมบ่ทันซื่อคิดว่ามันสิซ่อมทันแบบ นี่ก็เลยบ่ได้เช็คไว้บัดทีนี้มันซ่อมบ่ทันนะครับ พามาเบิ่งฟังผีนะครับ ต่อมาทางผีนะครับ สามไร่หนึ่งงานนะครับแพงโกลาเขาแปลงนี้นะครับ สามไร่หนึ่งงานนะครับ พามาเบิ่งนะครับ บรรยากาศตอนเช้า นี่นะครับต้นมะเขียบเขานะครับ เป็นหน่วยเราด้วยครับ โอ้ครับฟังข้างคน เขียวดีอยู่นะครับแต่ว่าแห่งบ่อเอ่อบ่บ่บ่ บ่เขาเอิ้นนี่ยังล่ะบ่ บ่ได้บำรุงมันก็บ่ยาวบ่ใหญ่ปานใดก็คือตามตามธรรมชาตินะครับปีนี้ ดีดีที่ว่าฝนตกดูนะครับ ฝนมันตกดูนะครับ ถือว่าโอเคอยู่ปีนี้ ถือว่าใส่ได้อยู่นะครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับผ้าเบิ่งแปลง เที่ยวแปลง ทั้งมองกับห้อยตัดไปแล้วนะครับมีตัดไปแน่ตัดไปเห็นงัวออกลูกแน่สินะครับตัดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าบ่ทันได้ปล่อยงัวออกมาเลยครับนี่ รอบๆนะครับ ก็เอางัวมาปล่อยไว้นี่แหละครับนี่ ถึงหน้าปล่อยไว้เบิดปีแล้วเอาง่ายๆเลยครับปล่อยอยู่นี่เบิดปีครับ พื้นที่เขา งัวก็สิปล่อยอยู่นี่เบิดปี หญ้าช่วงหน้าแล้งก็สิบ่ค่อยได้ตัดนะครับตัดอ่าปกติก็สิขายเป็นท่อนพันธุ์แล้วก็ เอาไว้ให้งัวอ่า งัว แม่ลูกอ่อนงัวคลอดลูกนะครับ งัวคลอดลูก พายางไปเบิ่งทางปีนะครับ แปลงนี้สิบเจ็ดไร่นะครับสิบเจ็ดไร่ ปลูกหญ้าไปสามไร่แล้วก็ ฟังทางปลูกต้นไม้อีก เฮ็ดนาสิบไร่นะครับเฮ็ดนา ตอนหน้านาเฮ็ดนาสิบไร่นะครับ หลังกระท่อมนะครับ ยาวมาหอดพีนะครับ มืดป่ะครับนี่ แดดกำลังออกนะครับอาจจะย้อนแสงแน่จักน้อยป่ะ ขออนุญาต จับกล้องไหม นี่นะครับ เบิ่งฝั่งทางนี้นะครับ แพนกล้องไป มาถ่ายเบิ่งบ่ได้ถ่ายโดนแล้วนะครับบรรยากาศตอนเช้านะครับเนี่ย หญ้ากับบ่ตายนะครับหญ้าแพงโกลา บ่ตายนะครับเดี๋ยวผ้ายางมาเบิ่งแปลงที่เฮา ปล่อยเล็มนะครับ แปลงปล่อยเล็มนี่คือ ไหลหนึ่งนะครับ นะครับ ช่วงเช้าก็นี่นะครับแถวบ้านก็สิมีปล่อยงัวออกมาสินะครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งงัวเพิ่นนะครับ บาดักนะเป็นอ่า เป็นคอกงัวแดงนะครับของเพิ่น มีงัวเหลียงอยู่กับงัวแดงแต่ว่าสิบ่มีงัวเท่านะครับ ใส่แบบผสมเทียมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตจับกล้องไม้กันครับ นี่นะครับ ท่านได้ซื้อไม้กันสั่นนะครับเนี่ย หัวเขาล้อมจังซี่นะครับ นี่ครับแปลงนี้เป็นแปลงปล่อยเล็มนะครับงัวก็สิมานี่แหละ คือว่ามันมันจะต่อกับหน้านะครับ งัวมันก็สิลงมานี่แหละนี่แปลงนี่ มันก็สิลงมาแปลงนี่เลยครับงัวเนี่ย อันนี้คือหญ้าแพงโกลาเบิดเลยเด้ครับนี่อันนี้คือหญ้าแรงเลยครับนี่นี่หญ้าแพงโกลาของเขาเลยครับพูนสุดสุดต้นไม้เหมือนครับนี่ บ่ตายนะครับเดี๋ยวฝนตกใส่ก็ล้อมไว้ปงคือเก่านะครับได้ตัดคือเก่าปงหว่านปุ๋ยก็ได้ตัดคือเก่านะครับ อันนี้ก็หญ้าหญ้าแพงโกลาเบิดเด้ครับนี่ อาจจะบ่เห็นนะครับผมให้เบิ่งหน่อยๆก่อน บางคนว่ามันมีหญ้าแพงโกลาบ่ล่ะนี่นะครับ ผมกำลังหาเบิ่งอยู่หญ้าแพงโกลาอยู่ไส เบิ่งบ่ออกคือกันเนาะครับงัวเล็มซุมือนะครับนี่ปล่อยแปลงซุมือนะครับนี่แหละ มันมันตายแล้วติ เดี๋ยวพามาเบิ่งอัปเดต นะครับ บ่ตายนะครับจังไดก็บ่ตายรับประกันเลยครับนี่ บ่มีตายนะครับแพงโกลา นี่จังสิแห้งๆจังซี่ก็บ่ตายนะครับฝนตกใส่ก็ตึบคือเก่านะครับว่านปุ๋ยว่านหยังใส่ เขียวคือเก่า นะครับพามาเบิ่งงัวเฮาก็สิลงมาแปลงนี่แล้วก็สิลงไปนี่ต่อครับนี่ สิลงไป หน้าเฮานี่แหละครับ หน้า พามาเบิ่งงัวนะครับตอนเช้า งัวหน้าติดกันนะครับ นี่นะครับ เป็นไงครับงัว เป็นงัวแดงนะครับ โอ้งัวแดง โอ้ย้อนแสง อาจจะเห็นไม่ชัด ตอนเช้า นุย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 วิถีชีวิตเขาก็ประมาณนี้แหละครับตอนเช้านะครับพาอ่างเบิ้ง วัว วิถีชีวิตตอนเช้าของเขานะครับประมาณนี้แหละ นี่นะครับงัวก็สิลงไปกินอยู่นี่ครับนี่ ฟังทางนี่สิบไร่นะครับล้อมไว้เบิดแล้วนะครับ ลงทุนซื้อเสาลงทุนซื้อลวดน้ำนะครับแปลงนี่สิบไร่นะครับ ก็จะไปหันละครับงัว นะครับ นี่ครับแปลงตรงขาม น้ำมือแรงเอาไปปล่อยแปลงนี่ครับหัวบ้านครับนี่ ฝากทางถนนกันเลยครับนี่ แปลงนั้นสิบเอ็ดไร่ครับนี่สิบเอ็ดไร่แต่ว่าเป็นสระแล้วสี่ไร่นะครับ แปลงที่ย้ำมือแรงที่ผมปล่อยงัวลงไปที่ว่าไทย อ่ารูปลงอยู่ในเพจนะครับ คือว่าย้ายย้ายจากแปลง บ่ายสามนะครับบ่ายสามย้ายจากแปลงนี้ แล้วก็ไล่ไปบ้านแล้วก็ไล่ จากหน้าบ้านสอดหลังบ้านนะครับมาลงแปลงนี่ยังมาแรงนะครับบ่ายสามจนหอดเขาคอกนะครับเอามายังไว้อยังหันนะครับ คือหน้ามันติดกันนะครับมีถนนพากลางนะครับถนนไปอีกอ่า ไปบ้านน้องแปนตำบลดอนสุภะอำเภอพ้นจังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็เลยออกไปทางปะท้ายนะครับอำเภอปะท้าย บ้านหนองบัวนาคครับไปทางปุ่นนะครับบางไม้แดงไปทางปุ่นนะครับ ติดกันกับอำเภอปะท้ายนะครับบ้านผม ติดปะท้ายติดหนองสองห้องนะครับนั่น ฟังพุ่นก็เริ่มปล่อยงัวแล้วนะครับ ส่วนมากเพิ่นก็สิมีเวลาปล่อยของไผของมันเนาะครับงัวแถวบ้านผม เอานี่ครับมาเบิ่งแพงโกลากัน นี่ บ่ตายเด้ครับนี่นี่นี่ เบิ่งนี่ เดี๋ยวถือฝนถือหยังกะอันนี้คือเก่าครับ บ้านผมเพิ่นก็สิมีเวลาปล่อย เอาเอิ้นนี่ยังล่ะเวลาปล่อยงัวเป็นของ เป็นของเจ้าของเนาะครับ เก็บถุงพลาสติกออกก่อนครับ เวลาปล่อยงัวเป็นของ เอา อ่ะมาแล้ว เดี๋ยวภาพอย่างไว้เบิ่งอีก นี่หนึ่ง เพิ่นมีเวลาปล่อยงัวเป็นของเจ้าของนะครับสำหรับคอกทุกคอกนะครับ ของผมกะ ผมมีงัวผูคุ้มฝูงผมก็เช็คก่อนนะครับ คือว่าปล่อยสวยก็มูครับปล่อยซาก็มูเพราะว่ามูเพิ่นปล่อยเรียบร้อยก่อน นี่แปลงนี่เป็นแปลงปล่อยเล็มเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมสิพามาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับตอนฝนตกตอนนี้ยังครับเดี๋ยวอัปเดตนำกันไปเรื่อยๆว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ผู้ใดเหลียวเบิ่งก็ว่ามันบ่มีหญ้าแล้วนี่ครับ ติดถนนเนาะครับติดถนนเลย นี่หมู่บ้านผมนะครับ ก็ติดถนนเลย พามาเบิ่ง งัวเจ้านี่นะครับ เป็นงัวเจ้าที่ หลายที่สุดนะครับ หลายที่สุดในหมู่บ้านเลยครับตอนนี้ เป็นงัวแบบปล่อยนะครับที่ว่าผมจะไปล้อมแปลงอยู่อ่าอีกยี่สิบเก้าไร่นะครับเพิ่นเอาลงไปเลี้ยงทางปุ่นแล้วครับ พื้นที่นาเป็นรอยไร่นะครับทางปุ่น พาอย่างมาเบิ่ง ทันบ่เดี๋ยวเบิ่งก่อน นี่นะครับ อ่ะพอดีนะครับตอนเช้าเพิ่นก็สิปล่อยมากสิล่ะ เขาก็ให้เพิ่นไปก่อนเขาค่อยปล่อยที่หลังนะครับว่าเขา นี่นะครับ เพิ่นมีงัวแดงหลายนะครับงัวแดงทั้งงัว นุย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  เอาตื่นเนาะครับโอ้ยติตื่นเฮียงกันเนี่ย นุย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  นี่นะครับ ปล่อยลงไปทางที่ว่าผมว่าสิล้อมแล้วครับ เอางัวตัวนี้คือจะงัวผมคักนี่ คือกันคัก น้อยๆก็ได้ลูกแล้ว เออ คือกันคักหนาแปรๆ นี่นะครับ เพิ่นใส่ผสมเทียมนะครับคอกเนี่ย เออ ทั้งหมดจักโตเนี่ย สามเจ็ด อ่าเกือบสี่สิบนะครับสามสิบเจ็ดโตนะครับเนี่ยหลายที่สุดในบ้านผมแล้วครับคอก เลี้ยงแบบปล่อยนะครับ ปล่อยเลยนะครับ ปล่อยลงทุ่งเลย ว่าธงมันใหญ่นะครับธง อยู่หันมันหลายหลายเป็นร้อยไร่นะครับธงติดห่วยนะครับน้ำเริ่มมีตลอดปีนะครับ สมัยตะกี้เหมือนผมก็เลี้ยงแบบนั้นแหละครับ เลี้ยงแบบปล่อยลงไปธงครับ น้ำแรงกับปล่อยลงไปงัวมันกัดผู้ใดมีพอพันธุ์กับ ผู้ใดมีพอพันธุ์กับทับ ขออนุญาตนะ กล่องสั้นนิดหน่อย ผู้ใดมีพอพันธุ์กับทับปล่อยน้ำกันไปแต่ว่า บัด หลังๆมานี่ผมซื้อพอพันธุ์เลือดลอยเข้ามากับปล่อยบ่ได้เนาะครับ เวลามันไปติดกับงัวผู้อื่นมันก็ น้ำยากเนาะครับความหมายมันน่ะ ไปขอกอื่นแล้วไปน้ำหากันเลยต้องจำกัดพื้นที่บริเวณนะครับ สมัยตะกี้กับปล่อยน้ำกันสุขอกแหละครับเป็นงัวอันนี้ผู้ใดมีงัวผูก็มาเซิ่งให้เขาผู้ใดมีของเขาก็ไปเซิ่งให้เพิ่นจังซี่นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็ ธุรกิจรับจ้าง ผสมพันธุ์งัวงัวแดงงัว ผสมโตก็หลายขึ้นแล้วนะครับ คนก็ปรับเปลี่ยนการเลี้ยงใหม่หมดแล้ว ก็มีแค่บ่กี่เจ้านะครับที่ปล่อยเลี้ยงนะครับแถวบ้านผม ประมาณสาม สามเจ้าสี่เจ้านะครับตอนนี้ที่เห็นสามเจ้าสี่เจ้า เป็นอย่างคือต้องปล่อยที่เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงหลายนะครับ เลี้ยงผู้ละยี่สิบโตขึ้นนะครับจังซี่ เพิ่นก็บ่สามารถเอาไว้หน้าได้จังซี่นะครับ เพิ่นเลี้ยงหลาย เอาอย่างกลับมาแล้วเด้ครับนี่ คลิปนี้กันยาวๆนะครับเบิ่งบรรยากาศ ตอนเช้าแปลงหญ้ากับเพิ่นปล่อยงัวนะครับ หญ้าก็บ่ค่อยมีหรอกครับ ผู้ใดได้ปองเลี้ยงหลายก็มีหญ้า งัวก็บ่จ่อย ของเฮาจำกัดพื้นที่บ่หลายก็ กินพอหลอดแรงซื่อๆนะครับ เพราะว่า มันบ่มีพื้นที่เลี้ยง ก็เคยถามพี่ชายอยู่ครับว่าเฮาสิ เอาจั่งใด ถามพี่ชายนะครับว่าเฮาสิเอาจั่งใดระหว่าง ปล่อยเลี้ยงก็คือบ่ซื้อพ่อพันธุ์อีกเนาะครับ ปล่อยเลี้ยงก็คือบ่ซื้อพ่อพันธุ์เข้ามาอีกก็ คือ ขายตัวผู้ออก คันลูกมันใหญ่เราก็ขายออกแล้วก็เซาแล้วบัดทีนี้พอหน้าแล้งก็ปล่อยไปคือเพิ่นเนาะครับ พื้นที่หลายๆปล่อยไปนะ เฮ็ดคือเก่านะครับพี่ชายก็ว่า บ่อันนี้ดอกก็คือว่าล้อมเอาเฉพาะที่ของเจ้าของซะ เพราะว่าจั่งใดเดี๋ยวต่อไปภายภาคหน้าเพิ่นก็สิ ล้อมไผล้อมมันล่ะครับ ก็เลย ได้ข้อสรุปแล้วก็เลยได้สั่งเสา ซื้อลวดหนามมาไว้ถล้อมนาครับปีหน้า เลี้ยง ก็คันเรามีบริเวณให้มันก็สำบายครับ เพราะว่ามันก็งัวบ้านผมก็เสียดูคือกันครับนำหากัน เราก็ บริหารจัดการเอา ว่าเราสิถนัดในบริบทแบบใดเนาะครับแต่ละ คอกเนาะครับ เดี๋ยวนี้บ้านผมมันก็เลี้ยงไผเลี้ยงมันเบิดแล้วล่ะ บ่ค่อยปล่อยดอกนอกจากคนที่มีหลายอีหลี เพราะว่ามีหลายอีหลีมันก็ปล่อยบ่ได้เนาะครับนายี่สิบยี่สิบไร่จั่งซี้มันก็ เป็นไปบ่ได้เนาะครับที่สิปล่อยงัวสามสิบ ยี่สิบสามสิบตัว ครับโอเคครับสำหรับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีโอกาสสิมาถ่ายเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับผมสวัสดีครับ